พระแม่เจ้า นำไทยให้บรรเจิด ทรงก่อเกิดหัตถศิลป์แผ่ไพศาล ทรงเกื้อหนุนราษฎร์รัฐ อย่างเชี่ยวชาญ ทรงสร้างงาน ปลดเปลื้องทุกข์ สุขทั่วกัน พระเกียรติคุณแซ่ซ้อง ก้องไพจิตร ทรงประสิทธิ์ประสาทไทยให้สุขสันต์ ทรงเกษมเปรมปรีนิจนิรันดร์ ทรงเป็นขวัญนิกรไทยสุขใจเอ่ย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสุนทร วิลาวัลย์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี